สองจุดสี่ อี แอล เข้ามาใหม่ครับพี่ๆเพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคันนี้นะครับก็มาดูกันก่อนว่าวันแรกเข้ามาเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยเป็นยังไงบ้างนะฮะเผื่อใครมองหาอยู่ เค ยี่สิบสี่ นะคันนี้นะครับมาบอดี้สีดำแล้วก็ภายในสีเบจเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนวิโรงงานนะครับพร้อมกับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โล อ่าวันแรกเข้ามาก็พวงมาลัยมีลอกมาบ้างเดี๋ยวตรงนี้เก็บงานให้นะตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยเก็บงานให้หมดแต่ว่าถ่ายให้พี่ได้ดูก่อนคลิปแรกนะครับมาดูโครงสร้างกันด้วยว่าเข้ามาวันแรกเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับตรงไหนต้องเก็บงานบ้างคันนี้บอกเลยว่า เก็บงานนิดเดียวนะฮะขอเวลาไม่เกินสองวันพร้อมปล่อยแน่นอนใครที่สนใจนะเข้ามาดูคันนี้ได้เลยไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ผ่อนหมื่นเดียวครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda นะครับวันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับแล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่สาขาหนึ่งกรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับวันนี้ผมพาพี่ๆมาอยู่กับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น HONDA Acoord จี เก้า Minor Change คันนี้ สองจุดสี่ อี แอล นะครับปี สิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่น นะฮะราคาค่าตัวแจ้งเลยแล้วกันนะฮะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ในกรณีที่ฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถนะครับผ่อนหมื่นเดียวตลอดอายุสัญญาเลยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับตลอดอายุสัญญาเลยคันนี้ สองจุดสี่ อี แอล ไมล์ เจ็ดหมื่น รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าบางจุดยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าอดใจไม่ไหวจริงๆนะฮะเข้ามาถึงปุ๊บ ผมขอถ่ายก่อนเลยนะฮะเผื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านที่เข้ามารับชมจะถูกใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมลงไปค่อนข้างหลายคันแล้วสำหรับ Accord นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น สองจุดศูนย์ นะ สองจุดศูนย์ อี สองจุดศูนย์ อี แอล แต่ว่าวันนี้มีตัว สองจุดสี่ อี แอล เข้ามาแล้วนะครับรหัสเครื่องยนต์ที่เป็นรหัส K เผื่อพี่ๆท่านใดอยากจะได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับก็มาถ่ายให้ได้รับชมกันก่อนคันนี้เนี่ยถ้ายังไม่ติดจองนะอีกสองวันน่าจะปรับสภาพเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เอาเรียกว่ามาเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับว่ามีเข้ามาแล้วนะฮะแต่ว่ารอปรับสภาพ ก็แจ้งราคาไปแล้วเนาะเลขไมล์ก็แจ้งแล้วราคาคันนี้เนี่ย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ อี แอล ด้านหน้าหล่อมากเลยนะฮะลุคแบบผู้บริหารสุดๆไฟหน้ามาเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟต่ำไฟสูงไฟ Daytime แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับรวมถึงไฟตัดหมอกด้านล่างที่เป็นสปอตไลท์ตรงนี้แล้วก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับกระจังหน้าด้านหน้าก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับบอดี้สีดำสวยฉ่ำเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ปรับสภาพนะพี่ๆนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการขัดเคลือบสีสปาภายในให้นะครับหลังจากนี้อีกสองวันเนี่ยคันนี้หล่อจนแทบจำไม่ได้แน่นอนนะครับมาดูตัวล้อกันหน่อยดีกว่านะครับมีร่องรอยการเบียดมาบ้างนะฮะสำหรับคันนี้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมีการขัดให้ ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรเนี่ยไม่มีนะครับสำหรับคันนี้โครงสร้างเดิมๆตัวล้อหน้าเนี่ยใหญ่เต็มซุ้มเลยเป็นล้อขอบ สิบแปด นะพี่ๆนะคันนี้ก็รัดยางมาเป็นดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ดิสเบรกหน้าหลังให้มาครบแล้วนะครับซีรีส์ยางเนี่ยรัดมานะสอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะฮะถือว่าตัวแก้มตัว fitment ต่างๆของล้อและยางสวยงามเลยลงตัวมากนะครับโครงสร้างด้านในไปดูนิดนึงดีกว่าอ่ะรอยแต้มรอยมา คิว ซี จากโรงงานยังมีให้เห็นอยู่นะครับเป็นสีแดงอยู่เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ล้างแค่นั้นเองคันนี้ ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวมาพร้อมกับตัว LaneWatch นะครับ สองจุดสี่ อี แอล มี LaneWatch มาให้นะครับผมอ่ะเส้นสายตัวรถชัดเจนแบบนี้มือเปิดประตูเป็นโครเมียมกุญแจ smart keyless นะครับมีปุ่ม Smart Entry มาให้สองฝั่งนะครับฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับมีมาให้แล้วเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะพี่ๆนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบหกทิศทางนะครับแต่ว่าตัวเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบแปดทิศทางนะครับก่อนจะไปดูรายละเอียดภายในตัวรถกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างเนี่ยแต่เบื้องต้นค่อนข้างเยอะเลยนะไมล์เจ็ดหมื่นคันนี้เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันนะครับไล่กันมาก่อนผิวพรรณอะไรต่างๆเอาเดี๋ยวผมเบาเพลงนิดนึงนะพี่ๆนะขออภัยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูคลิปนี้กันอ่ะเบาเพลงก่อนโอเคมาเลยนะครับพี่ๆดูผิวพรรณเขาได้เลยนะฮะตัวสีเนี่ยเป็นแบบผิวแบบเปลือกส้มเลยนะครับสีเดิมแน่นอนอึ๊บชึบมาแผ่นเพจนะครับเพจเขียวอ่ารหัสเครื่องยนต์นะครับก็เป็น เค ยี่สิบสี่ เนาะคันนี้นะครับตัวหัวน็อตฝั่งเสาบีสวยๆนะครับกรอนประตูไม่มีแกะรับประกันให้นะครับในส่วนโครงสร้างนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีนะครับพี่ๆนะใครที่สะดวกเดินทางมาดูเองได้มาได้เลยนะแนะนำนะครับจะได้มาลอง test drive ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะลูกค้าผมหลายท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่มาดูรถเลยนะครับดูคลิปผมอย่างเดียวแล้วก็จองมาแล้วผมส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้อนุมัติเสร็จปุ๊บผมส่งรถไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับแผงประตูก็จะดีไซน์มาเป็นสีเบจเป็นหลักนะครับตัดด้วยลายไม้แล้วก็สีดำนะครับตัวด้านบนตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch นะครับจะเป็นแบบหุ้มหนังมาตรงนี้ก็หุ้มหนังส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นแบบ hard นะครับตรงมือเปิดประตูตรงนี้จะเป็นสีดำแบบ piano black นะครับอ่ะประมาณนี้มาดูด้านหลังนิดนึงแผงประตูด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับส่วนที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นม่านกับตัวที่เขี่ยบุหรี่ด้านล่างตรงนี้นะฮะที่เพิ่มเติมเข้ามาอ่า มาดูซอกฝั่งเสาบีกันสักนิดนึงนะครับ ผิวพรรณสวยงามแล้วก็กลอนประตู ไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเก่านะครับด้านหลังก็สเปคล้อยางเหมือนกับล้อหน้านะครับ ให้ดูด้านในนิดนึงดีกว่าอ้าว แห้งๆนะครับโช้คสปริงเดิมโครงสร้างเดิมแบบนี้ ประมาณนี้สำหรับโครงสร้างด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับไฟท้ายเนี่ยตัว Minor Change นะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding สามเส้นสวยมากนะครับแล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยจะตัดด้วยเส้นโครเมียมที่ฝากระโปรงท้ายแล้วก็กันชนด้านล่างแบบนี้กล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิด ฝาท้ายนิดนึงนะครับช่องเก็บสัมภาระก็กว้างใหญ่ตามสไตล์ Accord นะครับแล้วก็จุดเด่นของฝาท้าย Accord นะเขาจะมีสลักตัวนี้นะครับเอาไว้ดึงแล้วก็พับเบาะด้านหลังได้นะครับพี่ๆบางท่านอาจจะมีงานอดิเรกคือการไปตีกอล์ฟอะไรแบบนี้ก็สามารถพับเบาะด้านหลังตัวนี้ลงไปได้นะครับใส่ถุงกอล์ฟได้หลายใบเลยนะครับ มาดูตัวฝากระโปรงหลังกันบ้างดีกว่านะฮะ ซีลแบนๆนิ่มจิกเข้านะครับฝาเดิมแล้วก็รางน้ำด้านหลังด้านหลังไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับดูได้เลยรอยสปอตรอยเชื่อมต่างๆเดิมนะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยยังเป็น part เดิมอยู่นะครับสแตนเล่แบบนี้ อ่าทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย รางน้ำก็สวยงามสองข้างแบบนี้ นะครับ หลุมยางอะไหล่นะฮะผมมีให้ครบนะพี่ๆนะยางอะไหล่แล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรงอะไรต่างๆครบมาดูโครงสร้างข้างในนิดนึงเห็นไหมฮะ รอยแต้มเป็นแบบสีเปลือกไข่แบบนี้ เดิมแน่นอนนะครับรถไม่มีโดนมา อ่ะเดี๋ยวผมเก็บนิดนึง มาดูตัวคานด้านในกันด้วยนะครับ คานด้านในสวยๆเลย อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างก็ประมาณนี้เบื้องต้นเดี๋ยว ไปดูภายในกันดีกว่าสำหรับคันนี้นะฮะว่าภายใน สวยงามแค่ไหนแต่ขอแจ้งอีกรอบนึงนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับดูสว่างสะอาดตามากนะครับเดินด้าย stitching มาเป็นแบบสีขาว แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถ เอาตัวเบาะกลางตัวนี้ลงมาได้นะครับพักแขนได้แล้วก็ใส่แก้วได้นะครับฟังก์ชันด้านหลังมีแอร์มาให้แล้วก็ ช่องใส่เอกสารนะครับเป่าจิงโจ้ แน่นๆตึงๆแบบนี้ นะครับภาพรวมด้านหลัง น่านั่งนะครับสะอาดมากแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนุ่มมากนั่งสบาย เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับมาดูฝั่งคนขับกันหน่อยว่ามีอะไรมาให้ใช้งานบ้างนะครับเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยเนาะตรงนี้ตัวกระจกได้เป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับนะครับพับกระจกมองข้ามเป็นแบบพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้ามือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมี Memory Seat มาให้สองตำแหน่ง นะครับมี Memory Seat มาสองตำแหน่งเบาะไฟฟ้าคนขับที่ผมแจ้งไปเป็นแบบแปดทิศทางนะครับสามารถปรับด้านหลังได้ นะครับ ปรับด้านหลังได้ ตรงนี้มี traction control แล้วก็ Econ Mode มานะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถนิดนึงดีกว่านะครับ จะได้ดูภาพรวมภายในด้วยนะฮะ คันนี้ก็เป็น Acoord จี เก้า Minor Change นะครับ ตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะ หน้าไมล์ตอนนี้นะครับ ราคาค่าตัว หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้นะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ พี่ๆ ท่านใดที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่น ขึ้นไปออกรถคนเดียวจบเลยนะครับ หลักๆภายในนะ ผมจะแจ้งให้ทราบพวงมาลัยนะ ตรงนี้มีออกจะลอกล่อนมาบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้ผมเก็บงานให้นะ เราไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ เรามีเก็บงานให้ เราทำรถให้เสร็จสวยงามพร้อมส่งมอบนะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะได้ cruise control มานะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มี paddle shift มาให้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้อัตโนมัตินะ ไฟหน้า แล้วก็ปัดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัติแล้วนะครับ ด้านซ้ายมืออันนี้เอาไว้ควบคุมตัว multiplay นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุต่างๆ ผ่านตรงนี้นะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียงได้ ปุ่ม Engine Start Stop มีมานะครับ สีแดงแบบนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้ดีไซน์ภาพรวม มาดูตัวจอกลางกันหน่อยดีกว่า คันนี้มี navi โรงงานมาให้ด้วยนะครับ navi โรงงานตัวนี้ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะพี่ๆนะ มันเป็น จี พี เอส จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อย อ่ะ ปกติแล้วนะฮะ หน้าจอของ Accord เนี่ยเขาให้มาเป็น สอง step แบบนี้นะครับพี่ๆ หลักๆเลยคือด้านล่างเนี่ยจะเอาไว้สำหรับตัวสั่งงานนะฮะ แล้วก็การแสดงผลเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดสมมุติว่าผมเปิดวิทยุแล้วกันนะครับ ผมเปิดวิทยุนะฮะ ตึ๊บ อ่ะ ผมเลือกไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปแสดงผลอยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเอาไว้สั่งงานนั่นเอง หรือว่าหน้าจอด้านบนตัวนี้เนี่ย พี่ๆอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ พี่ๆกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่ะ เราก็เลือกได้ว่าจะให้ตัวหน้าจอบนเนี่ยแสดงอะไรบ้างนะครับ ที่ด้านบน แบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะแบบแสดงรวมๆเนาะ ประมาณนี้นะครับพี่ๆ แล้วก็ lane watch มีมานะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย lane watch จะทำงานเลยแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นภาพในมุมอับได้ด้านซ้ายนะครับ เวลามีมอเตอร์ไซค์แซงซ้ายอะไรต่างๆมาก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของกล้องถอยเนี่ยเขาก็มีมาให้มี guideline มาด้วยนะครับ แบบนี้จอใหญ่มากนะครับ ชัดเจนเลย guideline มีมา แล้วก็สามารถปรับมุมมองได้ สาม ระดับนะสำหรับตัวกล้องถอยแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานของพี่ๆนะฮะ สามารถปรับได้แบบนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ตัวหน้าจอก็เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ตามที่ควรจะเป็นนะครับ ตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแบบ auto Dual Channel ปรับแยกอุณหภูมิได้นะครับ ซ้ายขวาปรับแยกกันได้ แล้วก็มาดูภาพรวมตัวฐานเกียร์หน่อย ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ รถเพิ่งเข้ามาก็ถือว่าสะอาดแล้วก็ใหม่มาก ตัวนี้จะเป็นม่านหลังนะครับ ม่านหลังไฟฟ้า อ่าที่เก็บของก็ มีมานะครับ ช่องเสียบพอร์ตต่างๆนะจะอยู่ในนี้จะเป็น ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Power Outlet นะครับ ตัวที่พักแขนเนี่ยหุ้มหนังมาอันใหญ่มาก แล้วก็หนังเนี่ยนุ่มมากเลยนะครับ นุ่มมาก ในส่วนของกระจกมองหลังตัวนี้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติแล้วนะครับ แล้วก็ไฟเก๋งด้านหน้ามีมานะ ไฟส่องแผนที่นะครับ ที่ใส่แว่นก็มีมาให้ อ่ะประมาณนี้นะฮะสำหรับภาพรวม เดี๋ยวปรับสภาพเสร็จเดี๋ยวผมมาลงอีกรอบนะฮะถ้ายังไม่ติดจองแต่พี่ๆท่านใดที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาก่อนได้นะครับ ติดต่อเข้ามาหาเต้ก่อนได้ มาจองไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ แต่ขอแจ้งก่อนนะว่า รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ห้องเครื่องอาจจะมี เคลอะบ้าง อาจจะเคลอะบ้างนะฮะอ่ะมา มาเลยนะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะฮะหน้าตาเครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ นะฮะมาดูกันหน่อย อึ๊บ อ่ะ เครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ พี่นะครับ ก็รถยังไม่ได้ปรับสภาพแหละจริงๆผมก็ไม่อยากเปิดห้องเครื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราปรับสภาพเสร็จเดี๋ยวสวยกว่านี้แน่นอนนะครับพี่ๆแต่เบื้องต้นผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเดินนิ่งเดิน smooth เลย นะครับฝากระโปรงด้านหน้าก็ฝาแท้ฝาเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์จากลายผลิตแล้วก็รวมกลมต่างๆนะครับคมทุกเม็ด ไม่มีเปลี่ยนมานะครับอ่า ติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยหน้าตาหล่อเหลาเอาเรื่องนะครับขอสรุปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคันนี้ก็เป็น HONDA Accord จี เก้า นะครับ Minor Change สองจุดสี่ อี แอล นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน โล ราคาค่าตัว หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินนะครับคันนี้ยอดจัดได้ทุ่มๆเลยก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย ตลอดอายุสัญญาหากพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาเต้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับ Accord ตอนนี้มีค่อนข้างเยอะหลายคันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมเต้เพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ